คบฝรั่งมา2 ปี คิดว่าเป็นแฟนกัน ที่แท้เป็นแค่ตัวเลือก คือน้องคนนี้รู้จักฝรั่งมา2 ปี ได้ไปมาหาสู่กันเกิดความรักใคร่ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างรักกันน้องฝรั่งเนี่ยน้องเขาก็คิดว่าฝรั่งรักเขาแล้วน้องเขาเนี่ยรักฝรั่งแน่นอน คุยกันแล้วว่าเราจะแต่งงานกันนะ หลังจากที่เราคบกันได้สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยฝรั่งก็บอกว่าโอเคฉันขอเวลาสักหน่อยอะไรประมาณนี้ก็คุยกันไปคุยกันมา ฝรั่งก็สั่งห้ามว่าห้ามลงรูปฉันในเพจอะไรของเธอก็แล้วแต่ที่เธอมีเพจออนไลน์ของเธอน่ะทุกแอปห้ามมีรูปฉันจนกว่าเราจะแต่งงานกันเพราะฉันไม่ชอบฝรั่งน้องเขาก็คิดว่าฝรั่งคนนี้ก็คงจะเป็นแบบฝรั่งทั่วไปที่มีสิทธิในการที่ว่าไม่ยอมให้ใครเอารูปตัวเองไปลงอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเธอจะส่งให้พ่อแม่เธอดูโอเคได้อยู่แต่อย่าส่งในเพจออนไลน์ของเธอส่วนตัวของเธออย่าไปลงในนั้นจนกว่าเราจะแต่งงานกันน้องเขาก็โอเคทุกอย่างมีวันหนึ่งที่น้องเขาอะได้ลงรูปที่กินอาหารด้วยกันแต่บังเอิญไปติดรูปผู้ชายแต่ก็ไม่ได้ติดว่าเห็นชัดเจนอะไรประมาณนั้นก็เห็นเป็นลางๆว่าก็รู้ว่าเป็นใครรูปเล็กๆที่ติดมาเพราะว่าที่ถ่ายเต็มๆก็คือถ่ายอาหารแล้วก็ถ่ายรูปน้องเขาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนมาหาเขียนมาผู้ชายคนนี้ใช่ชื่อนี้ไหมบังเอิญเป็นเพื่อนของแฟนเราอะไรงี้ก็เขียนก็เลยคุยกันก็อ้าวเหรออย่างงั้นอย่างงี้คุยไปคุยมาไอ้คนที่เขียนมาเขาก็เลยบอกว่าน้องพี่อยากจะเล่าความจริงให้หนูฟังผู้ชายคนนี้เป็นแฟนพี่นะอ้าวน้องเขาก็ตกใจอ้าวเป็นแฟนพี่ได้ยังไงเขาคบหนูมา2 ปีนะไปมาหาสู่กันหนูไปรับสนามบินไปส่งสนามบินเลยนะพี่ พี่เขาก็ไปรับสนามบินส่งสนามบินเช่นกันก็ต่างคนก็ต่างไปรับสนามบินแต่เป็นรับคนละเที่ยวกันคนละครั้งกันคือประมาณว่าเหมือนฝรั่งคนนี้มาประเทศไทย2 รอบแต่ให้คนไปรับเนี่ยรอบละคนประมาณนี้ถามว่าคบผู้หญิง2 คนเนี่ยเวลาไล่เลี่ยกันไหม2 คนบอกว่าไล่เลี่ยกันน้องเขาก็ไม่เชื่อทีแรกเขาไม่เชื่อในเมื่อไปรับที่ถึงที่สนามบินแล้วก็ไปส่งกลับที่สนามบินแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรท่าทีอะไรที่แบบว่าเหมือนว่ามีรับลมคมในอะไรเลยสักนิดเดียวแต่แต่ละคนก็มีรูปที่มายืนยันส่วนน้องคนนั้นเขาก็มีพี่คนนั้นเขาก็มีรูปมายืนยันแล้วเขาก็บอกว่าจะแต่งงานกันเขาก็ส่งรูปแหวนรูปอะไรมาแหวนก็เป็นแหวนวงเดียวรูปนะรูปที่ผู้ชายเขาบอกว่าถ้าเราแต่งงานกันฉันจะซื้อแหวนวงนี้ซึ่งรูปนี้ก็เป็นรูปเดียวกันรูปในต่างประเทศที่เขาส่งมาให้ดูอะไม่ว่าทั้งสองคนมีรูปเดียวกันหมดแต่เพียงแต่ว่าตอนอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นเองที่ว่ามีรูปแตกต่างกันรูปทั้งหลายที่ฝรั่งส่งมาจากต่างประเทศส่งมาให้ดูว่าตัวเองทำงานอย่างไรอยู่อย่างไรกินอย่างไรหรือว่าไปไหนไปช้อปปิ้งอะไรคือทั้งสองคนได้เหมือนกันหมดได้รูปเหมือนกันหมด น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่แต่เขากำลังจะแต่งงานกับหนูนะส่วนพี่คนนั้น ส่วนพี่คนนั้นนะที่ติดต่อมาก็บอกว่าเขาก็กำลังจะแต่งงานกับพี่เหมือนกันต่างคนก็เลยต่างเอาแชทมาโชว์กันสรุปแล้วก็คือ สองคนเนี่ย มีแฟนคนเดียวกัน และฝรั่งก็พูดเหมือนกันว่าจะแต่งงานทั้งคู่ ในเมื่อรู้แล้วก็อยากจะบอกกับแฟนว่าฉันรู้เรื่องของเธอแล้วนะเธอจะเลือกใครเพราะถ้าเธอไม่เลือกฉันฉันก็จะเลิกกับเธออะไรประมาณนี้ แต่นี้ทั้งสองคนผู้หญิงสองคนเนี่ยก็ตกลงกันว่า เราเอาอย่างนี้ไหมอย่าเพิ่งบอกเขาเราไม่รู้ว่าจริงๆนะผู้หญิงสองคนนี้ตอนนี้คือติดต่อกันเพราะว่าคิดว่าคุยไปกันไปคุยกันมาก็เลยคิดว่าสงสัยตัวเองจะถูกหลอกเพราะจริงๆนะผู้หญิงสองคนนี้ไม่ได้ได้เงินจากฝรั่งนะคะเขาจะได้แค่ไปเที่ยวไปเพราะสองคนเนี่ยเขามีฐานะ พอสมควรมีการงานการเงินที่ดีพอสมควรฉะนั้นเขาก็เลย ไม่ได้สนใจเรื่องเงินฝรั่งทั้งคู่ ฝรั่งคนนี้มันโปรไฟล์ดีนะมันเข้าใจหาผู้หญิงที่แบบว่าเขาโปรไฟล์ดีไม่ต้องการเงินจากเรา ก็ติดต่อกันแล้วก็คุยกันแล้วแบบเราจะเอายังไงดีหรือว่าเราจะคุยกับฝรั่งดีต้องคุยต่อหน้าเลยเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ <coughs> ทุกคนได้รูปเหมือนกันหมด แหวนก็ได้เหมือนได้ส่งรูปแหวนมาให้ดูก็เหมือนกันหมดเวลาซื้อของขวัญมาให้แต่ละคนเนี้ยซื้อเหมือนกันน่ะ ฝรั่งนี่มันใช้ได้นะไอ้คนเนี้ยมันซื้อเหมือนกัน หรือว่ามันซื้อ1แถม1ก็ไม่รู้นะซื้อเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามาประเทศไทยคนละครั้งแต่ละคนก็คิดว่าผู้ชายคนนี้มาหาปีละครั้งเท่านั้นเอง ก็แต่ก็มาครั้งหนึ่งก็มานานนะ4อาทิตย์ถึง6อาทิตย์ ก็เขาก็เลยคือผู้หญิงก็เลย คิดว่าเขารักตัวเองอะแล้วก็เขียนหาทุกวันอะแล้วข้อความที่ผู้หญิงสองคนนี้แลกกันคือเป็นข้อความคล้ายกัน ที่รักอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าถามที่รักเธอสบายดีไหมผู้หญิงคนนั้นก็ได้รับเหมือนกันว่าที่รักสบายดีไหม ถ้าถามว่าที่รักกินข้าวหรือยังผู้หญิงอีกคนก็จะได้รับข้อความนี้เช่นกันว่าผู้หญิงที่รักกินข้าวหรือยัง คือเขาใช้คำที่รักทุกอย่างเขาไม่ได้เรียกชื่อเรียกอะไรอ้าวทุกคนฟังดีๆนะระวังฝรั่งแบบนี้นะ อย่าไปคิดว่ามีแบบนี้มีแต่ผู้ชายไทยชาติไหนมีหมดมีหมด เขาก็เลยสองคนเนี่ยผู้หญิงสองคนเนี่ยก็เลยนัดกันว่า ฝรั่งคนนี้จะมาอีกเมื่อไหร่ ก็พอฝรั่งมา คนที่เขานัดให้ไปรับที่สนามบินก็ไป รับที่สนามบินมาโรงแรมแล้วก็ ไปกินร้านอาหารกันอะไรกันอยู่กันนั้น 2-3 วันก็แอบนัดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาก็รู้จักผู้ชายคนนี้เหมือนกันจะแต่งงานเหมือนกันนัดมาเจอกันที่ร้านอาหารคือผู้ชายคนนี้ตกใจอ่ะทุกคนตกใจว่าอ๋อ คือผู้หญิงสองคนนี้อยู่คนละจังหวัดนะคะอยู่คนละจังหวัด คนละจังหวัดผู้ชายไปหาเนี่ยผู้ชายจะไปจังหวัดที่ผู้หญิงอยู่ แล้วก็ตะเวนไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้คือ มันเป็นไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกัน ก็ผู้ชายก็ตกใจที่ว่าผู้หญิงอีกคนมา เขาก็เลยคุยกันต่อหน้าเลยสรุปแล้ว เธอหลอกพวกเราใช่ไหม ฝรั่งเขาก็เลยบอกว่า เขาก็ยอมรับความจริงเนาะว่าเขาติดต่อผู้หญิงทั้งสองคน ฉันรักเธอทั้งสองคน แต่ฉันยังไม่ได้เลือกว่าจะแต่งงานกับคนไหน ฉันเพียงแต่บอกพวกเธอว่า ถ้าฉันแต่งงาน ฉันจะซื้อแหวนวงนี้ให้กับเธอ ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาบอกว่าเขายังไม่ได้เลือกว่าจะแต่งกับคนไหน คือในขณะเนี้ยที่เขาทำความรู้จักกับทั้งสองคนเนี่ยเขาบอกว่า เขาแค่อยากจะเลือกว่าคนไหนดีกว่า เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ดีที่สุด อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ที่ว่าเราอะจะไปเป็นตัวเลือกของเขา เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับเราเช่นกัน ฉะนั้นน้องทั้งสองคนนี่เขาก็เลยบอกว่า งั้นฉันก็ไม่ใช่ว่าเธอมีสิทธิ์เลือกฉันอย่างเดียว ฉันก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน ฉันไม่ได้ได้เงินจากเธอ ฉันมีฐานะพอสมควร ฉันมีงานการที่ดีทำ ฉันควรจะเจอฝรั่งที่ดีกว่านี้ที่จริงใจกับฉัน ในเมื่อเธอคิดว่าฉันคือตัวเลือก ฉันขอเลือกเธอเอง ก็ผู้หญิงสองคนนี้ก็คือ เลิกกับผู้ชายคนนี้ไป ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ท่องอยู่ในแอปเช่นเดิม ซึ่งน้องสองคนนี้เตือนมาว่าระวังนะพี่ ระวังผู้ชายคนนี้ให้ดี เพราะว่าเขาจะทำแบบนี้โดยที่ว่าผู้หญิงไม่ได้มีเอะใจเลยว่าผู้ชายมีคนอื่น เขาแค่เลือกเราไว้เป็นตัวเลือก อันนี้ที่จับได้คือมี2คน แต่ที่เราไม่รู้อยู่อีกมีกี่คนนั้นไม่รู้ ก็อยากจะเตือนน้องๆทุกคนว่า คบกับฝรั่งให้ดูดีๆ ระวังจะเป็นแค่ตัวเลือก ถ้าฝรั่งบอกห้ามลงรูปฉันในออนไลน์ต่างๆ หรือห้ามเผยแพร่รูปฉันให้ใครดู นอกจากพ่อแม่ญาติพี่น้องเธอ บางทีเราก็ต้องเอะใจนะคะทุกคน ต้องเอะใจนิดนึงว่า เอ๊ะ หรืออย่างไร ทำไมเขาไม่ยอมให้เราเผยแพร่รูปเขาเลย หรือว่าเขาไม่อยากให้ใครรู้ บางทีบางคนมันก็มีคนอื่นอยู่ ก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจฝรั่ง อย่าไปคิดว่าฝรั่งจะจริงใจ อย่าไปคิดว่าคบ2ปีมาหาเราปีละ4อาทิตย์ เขาอยู่กับเราดูดีมาก รักเราดูแลเราอย่างดี โอเคทุกอย่าง ไม่ได้มีง้อแงะให้เราเห็นเลยว่า เฮ้ย มีคนอื่นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว เขากลับแยบยลมากกว่า เพราะในขณะที่ไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เขาจะบอกว่าเขาไปทำงานต่างประเทศ ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ ก็ให้น้องอยากมีอะไรก็ให้เขียนอีเมลทิ้งไว้ แล้วถ้าเขากลับมาแล้วเขาจะกลับมาตอบ แต่ละคนก็ได้มุกนี้ตลอด ก็อยากมาเตือนน้องๆว่า อย่าเป็นตัวเลือกสำหรับฝรั่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฝรั่งท่องอยู่ในแอปค่ะ น้องเขาบอกว่ากลับไปท่องอยู่ในแอปเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ ก็อยากจะเตือนทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องเขียนมาหาพี่นะคะว่าขอรูปหน่อยอะไรหน่อย พี่ไม่ได้ขอรูปเขาไว้นะคะ ทุกคน แค่เขาเตือนไว้เฉยๆ ฉะนั้นเวลาคบกับฝรั่งก็ขอให้ ดูดีๆ แล้วก็ทำความรู้จักดีๆ ก็พยายามหมั่นสังเกตสังอะไร ถ้าเวลาเขาตอบอีเมล ถ้าเขาบอกว่าฉันตอบอีเมลเรื่องงานฉันอะไรฉันเงี้ย ก็พยายามที่ซอกแซกนิดหนึ่งก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องเขียนมาถามพี่ว่าหน้าตาเป็นยังไงอยากดูรูป พี่ไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยนะคะ แค่น้องเขาเล่าให้ฟังเท่านั้นเอง ก็เรื่องนี้ก็ไม่ด่าไม่ว่ากัน ผู้หญิงไทย2คนถูกหลอกในเวลาเดียวกัน ถูกหลอกเวลาไล่เลี่ยกัน จากผู้ชายคนหนึ่งในแอป ก็แค่ออกมาเตือนน้องๆว่าโปรดระวัง ผู้ชายแสนดีที่แลรักเรามากอาจเป็นอย่างนี้ก็ได้ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ